เอา อืม ขาดสวยแล้ว นั่นแหละสวยแล้ว เอา เอาไปไปชกต่อเอา กันดีอย่าอย่าหลบอย่างเดียวดิกันด้วย อืม เอา หมัดก็หมัดเขาก็สอนให้ใช้อยู่นะหมัดนะเขาไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ใช้หมัดนะ เออหมัดด้วยมีก็ใช้เย็บเย็บไปเรื่อยๆนะ เออนั่นแหละเย็บเย็บนั่นแหละเออ เย็บเย็บแล้วก็เตะเย็บเย็บแล้วก็เตะเออ อ่าเตะไปเตะไปจะไม่หมดยกอีกนิดนึง เออ โอเค หนูไปเตรียมอุปกรณ์รอเลยไปหนูที่ใส่ขา อ้าว เออ อืม เออนั่นแหละ อีกสามสิบวิอ้าว เออนั่นแหละ เออสวย สวย อ้าว เออ อืม อ่ะพอพอหยุดหยุดหยุดเอาพักก่อนพักก่อน